สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ได้เลือกพื้นที่ องค์การบริหารส่วนตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ในการทำกิจกรรมภายใต้โครงการเพิ่มศักยภาพชุมชน ซอฟต์พาวเวอร์ บนฐานอัตลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนพระบาทห้วยต้ม ชุมชนชาวปากาเกยอ ที่เปี่ยมไปด้วยความศรัทธาที่มีต่อครูบาชัยยะวงศาพัฒนา ผู้เป็นที่เคารพนับถือของชาวล้านนา ชุมชนพระบาทห้วยต้มยังคงรักษาประเพณีท้องถิ่นไว้ไม่ให้เปลี่ยนแปลง สิ่งที่ทำให้ชุมชนนี้มีความแตกต่างจากที่อื่น คือ ผู้คนในชุมชนพร้อมใจกันรักษาศีล ปฏิบัติธรรม และทานอาหารมังสวิรัติ ซึ่งเป็นแบบอย่างของชุมชนพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ประกอบกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนยังคงสวมใส่ชุดปกาเกยอ อันเป็นเอกลักษณ์ มีการทำเครื่องเงิน การทอผ้า และการทำเกษตร ตามแนวทางของบรรพบุรุษทั้งนี้วัตถุประสงค์ของโครงการจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาชุมชนที่มีอัตลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นให้ได้รับการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือการเรียนรู้ซอฟต์พาวเวอร์ทั้งยังเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยนำอัตลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นมาใช้สร้างสรรค์และเผยแพร่สื่อการรับรู้ซอฟต์พาวเวอร์จากอัตลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น
ก็มีพันธกิจที่จะลงมาช่วย พื้นที่สังคมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรามีภารกิจหน้าที่ที่รับผิดชอบสองจังหวัด ลำปางกับลำพูนในลำพูนนี้ก็มีสิ่งที่เคารพนับถือของสังคมอยู่รวมทั้งประเพณีวัฒนธรรมต่างๆซึ่งสอดคล้องกับทางนโยบายของรัฐบาลที่จะให้ทางมหาวิทยาลัยต่างๆรวมทั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางด้วยนะครับ ได้ลงมาพื้นที่เพื่อที่จะยกระดับเศรษฐกิจของฐานรากโดยใช้ทุนทางวัฒนธรรมต่างๆวัดห้วยต้มนี้ก็ เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่เป็นที่ สักการะบูชานับถือของประชาชนชาวจังหวัดลำพูนทั้งลำปางด้วยนะครับก็ทำให้มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางเลือกพื้นที่นี้ด้วยในการที่จะยกระดับซอฟต์พาวเวอร์นะครับให้เกิดมีมูลค่าทางเศรษฐกิจกับสังคมท้องถิ่นต่อไปนะครับผม
ในส่วนของสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ซึ่งทางสำนักศิลปะเนี่ยได้เข้ามาประชุมหารือกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลนาทรายนะครับเพื่อหาข้อมูลและก็ประเด็นในการพัฒนาอาชีพผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมและประเพณีซึ่งเป็นวัฒนธรรมอันดีงามที่ควรอนุรักษ์ไว้หลังจากการดำเนินโครงการชุมชนก็จะเกิดทักษะทางอาชีพนะครับในมิติต่างๆนะครับ และทางสำนักนะครับยังมีการส่งเสริมด้านการตลาดให้แก่ชุมชนนะครับโดยการจัดกิจกรรมร่วมกับวัดพระพุทธบาทห้วยต้มและจะทำให้เกิดกระแส ด้านซอฟต์พาวเวอร์เกี่ยวกับจังหวัดลำพูนต่อไปครับ
สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ การอบรมเชิงปฏิบัติการ และการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ การสร้างสรรค์ผลงาน อันได้แก่ กิจกรรมการประดิษฐ์โคมดาว การทำผางประทีปแบบล้านนาร่วมสมัย กิจกรรมบูชาผ้าห่อคัมภีร์ พร้อมพระธรรมชะตาปีเกิด กิจกรรมการแสดงทางวัฒนธรรมอัตลักษณ์ของชุมชน อาทิ การสืบสานการเล่นเครื่องดนตรี เตนา การแต่งเพลงขึ้นใหม่ที่มีชื่อว่ามนต์เสน่ห์นาทราย ลี้ลำพูน การออกแบบท่ารำประกอบบทเพลง และการออกแบบชุดการแสดงที่มีความสอดคล้องกับบริบทของชุมชน การส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชน อาทิ การพัฒนาขนมให้เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่น ได้แก่ ขนมในงานบุญ คือ ขนมเกาะเซ่โช ขนมฟักทองในถ้วยตะไลลายดอกสาละ ขนมรักพันลี การออกแบบเครื่องเงินเป็นลายอัตลักษณ์ดอกสาละ เสื้อคลุมจากผ้าทอปากากยอ และกระเป๋าผ้าปักลายดอกสาละ รวมทั้งกิจกรรมการสร้างสรรค์งาน ห้วยต้มสตรีทอาร์ต วาดภาพที่สื่อถึงอัตลักษณ์ของชุมชน บ้านห้วยต้ม
กิจกรรมทั้งหมดที่เราจัดขึ้นไป เรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมและพัฒนาพื้นที่ตำบลนาทรายที่มีอัตลักษณ์เฉพาะตัวให้ได้รับการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่มีชื่อเสียง และสามารถสร้างรายได้ให้กับ ชุมชนต่อไปในอนาคตครับ
ถือได้ว่าราชภัฏลำปางเนี่ยได้ทุ่มเทเสียสละนะครับในการที่จะ คัดสรรหรือ สรรหานะครับศิลปวัฒนธรรมประเพณี ซอฟต์พาวเวอร์ ไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารด้านแฟชั่นนะครับด้านเครื่องแต่งกายรวมถึงสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเช่นโคมไฟต่างๆเนี่ยครับก็ทำให้ลี้เนี่ยของเราจะได้มีอัตลักษณ์ ในการที่จะประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนภาพ กว้างๆต่อไปนะครับ
ซึ่งจะทำให้เด็กหรือว่าคนในชุมชน จะได้ไปต่อยอดในเรื่องของการสร้างอาชีพ สร้างรายได้แล้วยังมีเรื่องของ ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นนะครับ
ทั้งหมดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างเครือข่าย การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่เข้มแข็ง และยังเป็นการเพิ่มศักยภาพชุมชน ซอฟต์พาวเวอร์ สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดเพื่อพัฒนา เพิ่มรายได้ และยกระดับเศรษฐกิจของชุมชนต่อไป